ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นโออิชินะครับผมไม่รู้ว่าใครที่สะสมได้ครบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ผมก็สะสมเป็น ครบทั้งหมดสิบห้าแบบสิบห้าลายนะครับผม เสร็จทั้งหมดทุก ลายนะผมก็ตามหานะครับผม ก็ไม่ยากนะผมใครที่จะตามหาแบบผมคือง่ายๆนะผมเข้าไปซื้อเป็นแบบเป็นแพ็คนะผมทั้งหมดแพ็คหกขวดนะผมคุณได้แน่นอนครับผมลงทุนไปสักเซตนี้นะครับคิดง่ายๆนะครับผม ก็ ถ้าไปซื้อเป็นขวดนะครับตาม ตามเซเว่นตามห้างเนี่ยมันจะตกขวดละ ถ้าซื้อลดๆนะน่าจะตกขวดละประมาณตีไปก็ขวดยี่สิบบาทนะครับผม แต่ว่าผมถ้าไปซื้อเป็นแพ็คเนี่ยมันจะตกขวดประมาณสิบสองบาท ฉะนั้นแล้วแนะนำนะครับผม อยากได้ครบแล้วก็คุ้มนะครับผมซื้อเป็นแพ็คนะครับผม จะคุ้มกว่าเราไปซื้อแยกนะครับผม ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละลายนะครับผมมันจะมี ของโออิชิเนี่ยมันจะมีรสชาตินะใช่ไหมที่เรารู้จักกันจะมีเป็นชาธรรมดาชามะนาวเอยชา แตงโมเอยนะครับผมแล้วก็เป็นชาที่ใส่วิตามินซีชาองุ่นนะครับผม คือแต่ละลายนะครับแต่ละรสชาตินะครับมันจะมีตัวนะครับผมละครนะครับลายเนี่ย รสชาติละสามลายนะครับผม ก็ เท่าที่เห็นนะครับทั้งหมดจะมีทั้งหมดสิบห้าลายนะครับแล้วก็จะมีลายที่ อ่าพิเศษขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแล้วก็จะเป็นรสชาติที่พิเศษหน่อยหนึ่งจะเป็นลายของลูฟี่นะครับผมนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น โออิชินะครับผมเนี่ยเห็นรสนะครับผมรส โมกุโมกุนะครับผม เป็นชาเขียวมันจะเหมือนกับเหมือนทำเหมือนรสแบบผลไม้ที่ลูฟี่กินนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นรสผลไม้รวมนะครับสำหรับขวดนี้ ก็จะเป็นรสที่ มีแต่ลายลูฟี่ลายนี้ลายเดียวนะผมไม่มีลายอื่นนะผมสำหรับเนี่ยรสเนี่ยแนะนำนะครับไม่ซื้อเป็นแพ็คนะครับไปซื้อขวด แยกดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันได้แบบลายเดียวนะผม ก็ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละลายนะครับผมก็ คือมันจะครบจะได้ ครบทั้งหมดเลยนะผม ในกลุ่มโจรสลัดของลูฟี่นะครับแต่ว่า อ่าตัวอื่นนะครับมันจะมีที่ได้มานะครับเพิ่มมาจะเป็นไคโดนะผมไคโดแล้วก็ จะมีเป็นบิ๊กมัมนะครับแล้วก็มีคิงกับควีนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของแจ็คนะครับผมที่ เพิ่มเข้ามาคือเอาง่ายๆคือตัวละครพวกนี้จะเป็นตัวละครในภาคแบบวาโนะนะครับผม แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ก็ควบคุมเหมือนกันครับสำหรับภาคนี้นะครับผม นี่ครับมาดู กันทีละลายเลยนะครับผม อรอบเนี้ยรู้สึกว่าทางโออิชิเนี่ยผมทำลายออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็น ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เคยทำเหมือนกันนะครับสำหรับวันพีซแต่ว่าลวดลายจะไม่เยอะเท่าแบบนี้นะครับเหมือนจะทำแค่ตัวละคร ของกลุ่มหมวกฟางนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยคือทำออกมา ค่อนข้างจะเลยแล้วก็ลวดลายนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสำหรับลายที่ ติดอยู่ตรงขวดนะครับผมก็ถือได้ว่าน่าเก็บสะสมนะครับผมใครที่ ไปเก็บนะครับผมผมแนะนำนะครับผม ไม่อยากแนะนำให้ซื้อเป็นขวดนะแนะนำให้ซื้อเป็นแพ็คดีกว่านะเพราะว่ามัน คุ้มกว่าซื้อเป็นขวดนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ย ถ้าเราซื้อเป็นขวดเนี่ย ตกขวดละยี่สิบบาทนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อเป็นแพ็คเนี่ย ตกขวดละสิบสองบาท ถึงแม้จะซ้ำแต่ก็ได้กินหรือไม่ก็ ซื้อเป็นแพ็คแล้วก็ รวบรวมมาทีเดียวแล้วก็ขาย น่าจะดีกว่านะครับผมสำหรับในความคิดผมนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าครบจบในครั้งเดียวผมซื้อทีเดียวปั้ง แต่ก็บางคนอาจจะเป็นสายสะสมนะครับอาจจะเน้นในการชอบแบบตามล่าหานะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ ใครจะเป็นแบบไหนนะครับผมตอนแรกผมก็ตามล่าหานั่นแหละแต่ว่าผมมองว่าราคาเนี่ยมันสูงไปนะครับอย่างเช่นเช่นเนี่ย ผมไปดูที่เซเว่นเนี่ยก็ขวดละยี่สิบบาท อาจจะมีโปรโมชั่นนะครับสองขวดเหลือสามสิบกว่าบาทแต่ก็ตีๆกลมๆว่ายังไงก็ตกขวดละยี่สิบบาทอยู่ดีนะครับยังไงก็สำหรับผมนะซื้อเป็นแพ็คดีกว่านะครับผม แล้วก็ ภาคเนี่ยรู้สึกว่าลวดลายเนี่ย ทำออกมาได้ คือแบบ มันทำออกมาได้ดีนะครับผมคือมีลายด้านหลังมันจะมีแบบตัวละครนะครับแล้วก็มีฉากด้านหลังอีกนะครับผมฉากด้านหลังก็โดยรวมจะเป็นฉากของ ภาควาโนะนั่นแหละครับผม นี่ตัวละครทั้งหมดเนี่ย ตัว เอ่อ มัน ถ้าใครเก็บนะครับผมอยากจะเก็บให้ครบเนี่ยแนะนำเก็บ ขวดเล็กนะครับผมถ้าเก็บขวดใหญ่เนี่ยเพราะว่าคุณอาจจะต้องลงทุนสูงหน่อยครับขวดแบบ ยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทเนี่ยมันแพงครับผมแนะนำให้เก็บขวดเล็กๆนะครับผมก็ลวดลายจะเหมือนกันนะครับผมแตกต่างกันที่จะ ตัวขวดใหญ่นะครับลายอาจจะดูใหญ่กว่าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อเรียกว่าไอแผ่นพลาสติกที่สกรีนลายนะครับผมมันจะใหญ่กว่านะครับผม ก็ ยังไงก็แนะนำให้เก็บขวดเล็กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ กำลังตามหาอยู่ก็ ใครเป็นสายตามหาก็ขอให้ตามหาให้เจอนะครับส่วนผม สายแบบเหมานะครับผมไม่ต้องตามหาครับผมไปตามหาที่เดียวให้มันจบๆไปนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเป็นการรีวิวนะครับผมในส่วนของ ลายขวดทั้งหมดสิบห้าแบบนะครับของทางโออิชินะครับผม รอบเนี่ยรู้สึกว่าเป็นรอบที่ผมเก็บสะสมครบนะครับผมไอ้ก่อนดราก้อนบงดราก้อนบอลนั่นผมก็เก็บไม่ครบ อันนี้ก็เลย เก็บให้ครบแล้วกันนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่เก็บครบแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้ลายไหนตัวไหน ก็ มาบอกกันได้นะครับผมโอเคและคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจนครับสวัสดีครับ